Leave me alone Leave me alone สวัสดีครับผม WinKinRice นะครับผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า Turn it off ปิดมันที่มันหมายถึงเกี่ยวกับการปิดปิดอะไรผมไม่ทราบครับแต่ในเกมนี้ ผมบอกเลยครับว่าสยองแน่นอนครับในเกมนี้นะครับผมลงไปดู teaser มันมามันเขียนว่าเกมนี้เนี่ยต้องสิบแปดบวกขึ้นไปนะมันไม่ได้มีอะไรโป๊เปลือยครับแต่ว่ามันสยองขวัญมากๆเลยแหละ ผมเห็นหน้าผีแล้วผมก็เอ่อคิดกับตัวเองว่ากูจะเล่นเกมไอหานี่ดีหรือเปล่าเพราะว่าผีมันสยองและเสียงมันแบบคือแบบตึ้งตึ้งอะ แค่ teaser แม่งก็มี jump scare แล้วในเกมนี้มันจะมี jump scare หาอะไรขนาดไหนวะกลับมาสู่ในเกมกันดีกว่าครับมี play มีโหมดด้วยกดโหมดดู normal hard impossible ปานกลางยากเป็นไปไม่ได้กูเอาปานกลางแล้วกันในเกมนี้นะครับภารกิจเนี่ยคือการที่เราต้องไปหากุญแจเจ็ดดอก และก็หารหัสสี่ตัวให้ได้ครับแล้วเราก็ต้องออกจากที่นี่ไปครับกด play กด F เพื่อเปิดไฟฉาย นี่ไงกุญแจเจ็ดดอก คุณต้องการกุญแจ ผมไม่รู้นะครับว่าผีมันมาเลยหรือเปล่า ซ้ายล่างนะครับมีหลอดไฟฉายด้วยและซ้ายบนก็มีเอ่อมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คืออะไรแบตมีแบตเตอรี่สองก้อน ไล่เขียวๆนั่นคืออะไรวะ แล้วก็มีกุญแจครับแล้วก็มี ดอลลาร์ตอนนี้นะครับภารกิจมันให้เราไปที่สนามกีฬา แล้วสนามกีฬาอยู่ตรงไหนวะ กด E open ครับ เกมนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับให้ คนดูหลอนไปกับเอ่อ ผีแล้วก็บรรยากาศ ที่สุดแสนที่จะอลเวง โอเคครับเราเรียนรู้แล้ว เราเรียนรู้แล้วครับ ว่าเราต้องทำอะไรยังไงแต่ตอนนี้ คือว่า เราเนี่ย ถ่านหมดโคตรเร็วเลยมึงซื้อไฟฉายเฮียอะไรมาเนี่ย ฮะมึงซื้อไฟฉายที่มันประหยัดถ่านหน่อยสิเวน นี่แม่งก็ลดไปครึ่งร้อยแล้ว ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววของผีเลยนะครับ ไม่มีป้ายบอกด้วยว่านี่ห้องห้องอะไรห้องอะไร ไอ้เหี้ยผมกลัวว่าผีแม่งจะดักในห้องอะดิ แบบ อยู่ในห้องเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้ยเชี่ยตกใจสัตว์ เหี้ยแม่งเงาเงาแสงประตูประตูมันก็เงาเกินไปก็ตกใจหมดนึกว่าผีเวนกูโลกอ่ะ กูโลกเกินไปอ่ะ stamina full อ่ะ กด R เพื่ออะไรอ่ะ แต่ตอนนี้ไฟฉายกูจะหมดแล้ว ใช้หมดไปเลยสัส มึงมีแบตเตอรี่ไม่ใช่หรอ อ๋อกด G ครับกด G เพื่อเพิ่มแบตเตอรี่แต่แม่งเพิ่มมาครึ่งเดียวเองไอ้ชิบหาย ใส่ไปสองก้อนเลยสัตว์ กด T ครับไม่ใช่กด G กด T เอาละมา ไปที่สนามกีฬา สนามกีฬาเหรอ เช็คก่อนครับเผื่อที่จะมีอะไร เช็คเช็คเช็ค นั่นมันเช็คครับไม่ใช่เช็ค แล้วกูไปกูไปหัดเล่นมุกตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย สนามกีฬาเหรอ ผมว่าเนี่ยมันใกล้แล้ว มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เปิดไม่ได้ไฟฉายไม่มีเหมือนนึงฐานไฟฉายไม่มี เฮ้ยจริงดิฐานไฟฉายไม่มีหรอ นี่ไงสนามกีฬา เจอแล้วครับมี ที่ผูกคออยู่อันหนึ่ง แล้วก็มีเสียงบรรเลง มีกุญแจ ตอนนี้มันมาแล้วครับ คือผมจะบอกว่า เอ่อผมต้องการถ่านไฟฉายมากกว่านะครับ ผมไม่ต้องการ กุญแจเลยตอนนี้ผมต้องการถ่านไฟฉายมากๆครับ ตอนนี้ครับผมว่ามันออกล่าแล้วแหละไอ้พวกนั้นอะ เราจะอยู่ในความมืดไปก่อนนะครับ เพราะว่า กูต้องการที่จะประหยัดแบตไฟฉายน่ะ ถ้าเราไม่มีถ่านไฟฉายแล้วก็เราก็ต้องประหยัดถ่านแบตไฟฉายไว้ ถ่านปะ ไม่ใช่อ้าว ได้รหัสมาครับ เย้เย้ได้ห้าบาทอ๋อเดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเลยสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน อย่าทำเป็นเล่นนะอย่าทำเป็นเล่นนะ อย่าทำเป็นเล่นตัวไม่ใช่แล้ว เจอรหัสเองนะครับ ใช่ครับ กุญแจ ถ่าน กูไม่เอากุญแจ กูไม่เอากุญแจ นี่กูบอกมึงกี่รอบแล้วกูไม่เอากุญแจเหี้ยกูเอาถ่าน ไอสัตว์ถ่านหมดเลยเวน โอ้ยมึงไม่มีแบตเตอรี่นะพลุม พลูปลอพลูปลอแกไม่มีแบตเตอรี่นะก็มึงไม่ให้แบตเตอรี่กูมาเดี๋ยวไม่ให้แบตเตอรี่ ยังมืดว่ะไอ้เหี้ยโคตรมืดเลยว่ะ กระดาษ ใช้กระดาษเองแล้วครับ กูต้องการไฟฉายสิกูไม่ต้องการกระดาษเลยอ่ะด้วยกูบอกมึงไปกี่รอบแล้วอ่ะ ไอ้ผีเหี้ยเฮ้ยกูขอถ่านไฟฉายดิ มึงจะมึงอย่าขี้งกกับกูดิ มึงอย่าขี้งกกับกูได้ไหม เอ้ยมึงจะไม่มีไฟฉายจริงๆเอ้ยมึงมึง มึงจะไม่มีถ่านให้กูจริงๆหรอ งั้นกูต้องรีเลยนะ ขอรีเลยกันนะครับเพราะว่าแม่งมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย สิ่งที่ผมต้องการคือถ่านอ่ะคือต้องการมากๆเลยอ่ะ แล้วไอ้เกมหานี่ไม่งกด้วยอ่ะดูดิมันทำดิ ต้องอยู่แบบมืดๆครับต้องอยู่แบบ ช่ำค้างคาวอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่นึกว่าถ่าน เออกูนึกว่าถ่านเออ กู please ถ่าน please เฮ้ยไม่มีเหรอ กูบอกแล้วมึงออกเกมไปอ่ะทำไมมึงไม่ซื้อไฟฉายใหม่ที่มันที่มันประหยัดถ่านกว่านี้ กูสั่งกดออกให้มึงแบบให้เวลาไปซื้อ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร Oh shit motherfucker motherfucker ไม่ไม่ no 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 way no way ผมคิดว่ามันจะน่ากลัวกว่านี้ครับ เอ้ยแม่งโอ้โหเฮ้ยแต่มันก็พอขนลุกขนพองได้อยู่นะครับ มันวิ่งเร็วด้วยนะอีตัวนั้นอะ แบบมันวิ่งเร็วตามเราทันอะ หรือว่ากูวิ่งช้าวะ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ซื้อน้ำนะครับใช้ห้าดอลลาร์ลองซื้อดิ ซื้อ ซื้อหน่อย อะ อ๋อซื้อมาแล้วครับมันไปเพิ่มไอ้ตรงเขียวๆซ้ายบนครับโอ้ยหาแม่งเอ้ยกูไม่ต้องกูกูไม่ได้ต้องการแม่งเลยอะเอาจริงๆอะกูต้องการถ่านอะ เปิดเทนนิส เปิดแบบกระปิดกระปิดกระปิดกระปอย <laughs> เปิดแบบกระปิดกระปอยครับ มันดีที่สุดแล้ว ห้องน้ำ ห้องน้ำหญิง นี่แหละ แอบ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 ตะกี้โลกตะกี้ตะกี้ผมโลกครับแต่ว่าผมดึงสติมาได้ ทำให้มันแดกผมไม่ได้ครับ ผมขอเวลายืนนิ่งๆให้มันรี stamina ก่อนนะครับ ช้าไปไหน ไม่รอแล้ว แม่งเอ้ย ไม่ได้ดังใจ ถึงเราจะมีฐานครับ เราก็ต้องอยู่อย่างครั้งคราว อยู่อย่างมืดๆ โอ้โห Oh shit, motherfucker! Oh, whoa, whoa, whoa. แหววแล้วแหววแล้วฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไอ้ผีบ้า อ่ะ นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วที่กูจะต้องมาเจอมึง ไอ้เวน เฮ้ยแต่ผมอุตส่าห์หลบในห้องน้ำแล้วนะมันยังเจออีกอะแล้วกูต้องไปซ่อนตรงไหนอะ กระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอย กระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยผมว่าช่วยได้ครับกระปิดกระปอย โอ้ shit โอ้ yeah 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 ว้าว แม่งซ่อนได้โคตรส้นตีนเลยว่ะ นี่ไม่ติดแต่แม่งซ่อนซ่อนเชี่ยจริง ซ่อนเชี่ยมากอ่ะมันต้องเปิดไฟเว้ยแล้วซึ่ง ที่กูเล่นมาเนี่ย กูยังไม่เจอถ่านสักก้อนเลยอ่ะ นอกจากถ่านสองก้อนที่ อยู่ ตรง ซ้ายบน บักปรอบ ผีขี้งกครับ ไอสัตว์ผีขี้งก โอ้ชิต ผมขอโทษ ที่วันนี้ผมมาวิ่งเจอพี่นะ ไม่ไม่เจอไม่เจอกูใช่ไหมไอ้เหี้ยไม่เห็นกูไม่เห็นกู มากูเตรียมวิ่ง อย่า อย่า โอ้บายประตูปิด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  ฮะแกแกมัน stupid แกมัน stupid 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 ไอ้นั่นโง่ไอ้นั่นโง่ ว้าว รอดเว้ยรอดเย่ วิ่งวิ่งหาเลยดีกว่า แบบล่าเลยอะ ล่าเลยล่าเลยพวกมันไม่มา โอ้ยแต่แบบ ผมใช้หลอดเขียวซ้ายหมดแม่งไปหมดเลยอ่ะ โอเคกูไม่กลัวพวกมึงอะ ไม่ใช่พวกมึงดิ มีแค่กูกับมันเอ้ย แบตเตอรี่ ไม่กูเจอแค่ก้อนเดียวมึงก็ยังขี้งกอยู่ดิไอ้ผีเปรต มึงหายเหนื่อยเร็วๆหน่อยไอ้สนิ เออ เกมนี้ต้องวิ่งหาเลยครับวิ่งหาเลยอ่ะแบบวิ่งปื๊ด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 เลย นี่ไง ซ้อนมาซ้อนอยู่ดีได้ยังไง เต็มไหม เต็มว่ะ ปุ๊บ เก็บ ทานปะ yes yes ทานทาน very good very good เท่าทุนเท่าทุนเว้ยเท่าทุนเว้ยตอนนี้ แต่ถ้าผีมาผมว่าผมวิ่งหนีมันไม่ทันแน่ ไม่อยู่ครับ เราต้องรีบครับเกมนี้เล่นกับเวลาเราได้ ได้ห่วยแตกมากครับเล่นกับเวลาก็คือมันไม่ได้เล่นกับเวลาหรอกไอ้เหี้ยเล่นกับไฟฉายนี่แหละ แม่งทานแม่งก็เร็วชิบหายเลย ห้องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรด้วย please please ผมขอไขกุญแจสองดอกอะ อ่ะไขกุญแจกูขอไขกุญแจสองดอกมึงแดกกูได้เลยอะ ขอแล้วนะพี่ชาย มันไม่อยู่อ่ะ ปุ๊บปิดแม่งแล้ว โอเคกูขอสองดอกนะกูขอสองดอกนะผี เกมนี้มันยากครับมันยากแบบ stamina แม่งกว่าแม่งจะรี เออ เย้ถือว่าเราทำภารกิจเสร็จแล้วครับ ทานทานทานตรงพื้นไม่มีทานเลยตรงพื้นเก้าอี้ตรงเก้าอี้มี อย่าเพิ่งหมดไอ้เชี่ยนะมึงเอากูเอาเอาเอาทานกูไม่เอาเหรียญ no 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 กูไม่เอากระดาษกูเอาทานไป กูเอาทานกูอยากได้ทานไอ้เหี้ย Leave me alone Leave me alone Leave me alone เฮ้ยกูไม่มี stamina กูไม่มี stamina โว้ไม่บายกันบี้ กูไม่มี stamina อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเล่นมาสามสิบนาทีแล้วก็ใครชอบฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับกด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ WinKinRice นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปเอาละครับถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยกดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลองไปโหลดเล่นได้นะครับที่คำอธิบายใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเหมือนกูรีบอ่ะ เหมือนกูรีบอะครับ รีบจริง รีบจัง Leave me alone Leave me alone ไอ้ผีเหี้ย